เด็ดเด็ดดมเด็ดดมโอเคไหม โอเคนะอย่านะอย่านะเห็นนะคะดูช่วยหน่อยนะคะที่กรรมการสตาฟทั้งหลายนะคะทำตรงข้ามนะมีสตินะอย่าดูหนูนะหนูไม่พาทำโอ้จะดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมดูไม่ทันเอาทีละแถวเอาแถวนี้ยืนขึ้นค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะให้ทำแบบกลับ
ไม่ทำตรงข้ามไม่ทำตรงข้ามเอาหันหน้ามาหาเพื่อนๆดูนะคะว่าใครทำผิดนะคะเราดูเปอร์เซ็นต์ที่ผิดนะคะ
ให้ทำตรงข้าม เช้า
โอ้เจ้าดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม มีใครทำถูกไหมเนี่ย มีใครทำถูกไหม อันนี้ยังไงก็โดนทำโทษนั่งรอสักครู่นะคะแถวสองค่ะแถวสองค่ะยืนค่ะยืนค่ะ ยืนหันหน้ามานี่เลยค่ะหลายกลุ่มเขาจะได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะโอ้เจ้าดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมมันเลย เอาปรบมือให้หน่อยเอาดีขึ้นมาละ แถวที่สามค่ะแถวที่สาม
มีนะยืนนั่นยืนทำมือเฉยๆอยู่
เพราะกูไม่รู้จะดมตอนไหนแล้วกูไม่รู้จะเล่นตอนไหนกูงงไม่ทำซะดีกว่าอะไรเนี้ยนะคะ โอจะดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม ดีขึ้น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 แถวที่สี่ เลขสี่ต้องดีกว่าเพื่อนเพราะเนื่องจากว่าดูตัวอย่างมาสามทีมแล้วยืนขึ้นค่ะหันหน้ามาหาเพื่อนหันหน้าฝั่งนี้เลยค่ะ โอ้เจ้าดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมดีขึ้นแล้วปรบมือปรบมือนะคะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งดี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 นะ นะคะเหนื่อยกันมาแล้วนับหนึ่งแล้วก็1 2 1 2ไล่ลงไปเลยค่ะจะได้รู้ว่าตัวเองนับอะไร
หนึ่งสอง
ต่อไปเลยครับ
ต่อเลยค่ะ
หนึ่งสอง สอง
สองลูกได้กี่สองอาจารย์ปิดหนึ่ง
สอง
อาจารย์อ่องสอง พี่อึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง ใครนับสองยืนขึ้นค่ะ ใครนับสองยืนขึ้นบอกอาจารย์อ่องด้วยนะว่าแกนับอะไร ถูกแล้วถูกแล้วอาจารย์อ่องถูกแล้ว จับเก้าอี้ค่ะจับเก้าอี้ จับเก้าอี้ จับเก้าอี้แล้วยกมาด้านขวาอีกก้าวหนึ่งค่ะ ขวาขวาใครขวามันเพื่อจะได้ดูเวทีให้มันชัดเจนนะคะเพราะว่าวิทยากรท่านต่อไปหล่อมาก นะคะ นั่งค่ะเสร็จแล้วก็นั่งเห็นไหมคะจะได้มองเห็นไม่งั้นก็ต้องบังอยากเห็นด้วยเสียงหล่อๆหน้าตาเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะอย่างนี้เห็นหมดยังคะเห็นความเหี่ยวของพี่พรดายังคะ โอ้พี่สาว ถ้าวันนี้ถ้ามีการไหมเงินเวลาเรียกชื่อวันนี้เสียตังค์ให้กันหลายบาทหลายบาทวันนี้โอ้โหนะคะพร้อมไหมคะนะคะจากนี้ไปครึ่งชั่วโมงท่านจะได้พบใครยังไงเดี๋ยวท่าน MC จะได้กล่าวนำนะคะแล้วก็ใครหิวข้าวแล้วคะ ไม่มีใครกล้าหิวเลยเหรอบอกพี่หม่อมบอกว่าไม่ต้องสั่งไม่มีใครหิวเลยนะคะ ยกเวทีให้พี่มีทรัพย์ค่ะ
ครับก็นะครับกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเนาะแล้วก็เหมือนกับเป็นการออกสายตากับอะไรครับสมองเพราะบางทีไม่ได้ใช้มานานนะอาจจะเบลอๆเนาะเพราะเมื่อกี้นี้ก็เห็นหลายคนครับทำถูกทำผิดทั่วไปหมดเลยแต่คล้ายกันหมดไม่เป็นไรนะครับก็กิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ก็ขอ